สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะผม หายไปหลายวันเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรให้ทำจริงๆนะผม รหัสผมก็มันเป็นรหัสใหม่อ่ะ ไม่ใหม่หรอก เป็นรหัสของ เอฟ ซี นะ ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะผม ว่านั่นแหละนะผม ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยช่วงนี้ก็มาเปิดบอลดีกว่านะผม เปิดบอลเล่นๆดีกว่านะฮะ เปิดเล่นๆแต่ก็ไม่เล่นนะจริงจังนะครับผม Club Selection ครับผมของวันนี้นะฮะ ก็จะเป็น อ่า ของบาร์ซ่าแล้วก็เรอัลมาดริดนะผม นี่ คลับซีเรียนี่คืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะ อ๋อ เป็นบอลดำปกติฮะ เป็น base player แล้วก็อันนี้ของฟรีป่ะ จัดของฟรีก่อนเลย <laughs> จัดของฟรีก่อนเลยฮะ มา ของฟรีของฟรี ไปลีกไหน อังกฤษเดี๋ยวมีลุ้นบอลดำอยู่นะ มีลุ้นบอลดำอยู่บอลทองว่ะนะฮะ เลสเตอร์ซิตี้นะครับผม โอเค อืม มาผม ได้เวลาจัด มีอยู่สี่ร้อยทองว่ะ มีอยู่สี่ร้อยทอง เรามาเปิด Club Selection ของมาดริดดีกว่า แล้วก็มี Player of the Week ว่ะ Player of the Week อุ้ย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  เอาเรื่องอยู่นะ แต่ไม่ดีกว่า แต่ไม่ดีกว่า เปิดบาซ่าดีกว่า หนึ่งร้อย สามร้อย เปิดมาดริดนะ โอเค เอาของบาซ่าก่อนแล้วกัน Top Player บอลดำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เมสซี่ป่ะ โอ้ได้เมสซี่มานี่เจียมเลยนะ บอลดำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเค โอเค ไป แม่กดผิดกดถูกนะฮะ ไม่ได้เข้านานแล้ว ไปครับผม เมสซี่เหอะ <laughs> เมสซี่เหอะ นะฮะ วันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะครับผม อังคารพุธพฤหัสก็จะปิดอีกทีแล้วก็ PES ยี่สิบเอ็ดก็จะมาแบบเต็มตัวสำหรับ PES Mobile นะฮะ เท้าขวา มีรอยสักอย่างนี้ เคราอย่างนี้ ใครวะ <laughs> เบอร์ห้า บุสเกตปะ โอเค บุสเกตครับผม นะ มา จัดมาดริดครับผม เดี๋ยวบุสเกตตังค์ไม่พอ <laughs> ไม่ได้เติม ไม่อยากเติมด้วยในคอมเนี่ย ในคอนโซลเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลย อยากจะไม่อยากจะเติมแล้วก็เติมแพงกว่า mobile ด้วยนะ <laughs> เติมเติมแพงกว่า mobile ด้วยนะ ปัญหา เกมก็ต้องซื้อ เติมก็เติมแพงกว่า นะฮะ เล่นก็ยาก เปลี่ยนภาคก็ต้องซื้อใหม่อีก โอ้ <laughs> จริงๆ เปลี่ยนภาคไม่ก็ต้องซื้อใหม่ นะ mobile แม่งดีสุดแล้ว เล่นฟรี เปลี่ยนภาคก็ โอน ไอ ดี ได้ ย้าย ไอ ดี ไปเล่นภาคต่อไปได้ ไม่ต้องซื้อใหม่ ไม่ต้องเล่นใหม่นะฮะ แล้วก็ทองก็ซื้อถูกกว่าอีกนะผม <laughs> คือโคตรดีอ่ะนะ mobile อ่ะนะฮะ เฮ้ย เบื่อวินิซิอุสปะเนี่ย แจ่มเลยนะ ดาวรุ่งพุ่งแรง พุ่งจนจนหลุดอ่ะ วินิซิอุสจูเนียร์ครับผม โอเค หน้าตาได้เลยนะ หน้าตาได้เลยนะ วินิซิอุสนะฮะ สายจี๊ดสายจี๊ด ช่วงนี้สะดุดทั้งคู่นะ ทั้งบาร์ซ่าทั้งมาดริด <laughs> แพ้ทั้งคู่นะผม โอ้โห ช็อกเลยนะฮะ มาครั้งที่สองครับผม อยากได้ใครไม่รู้ เอาไว้ก่อน มาดริดไปก่อน ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้ว ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้ว เท้าขวาผม เฮ้ย โอ้โห เป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ย นะฮะ อื้อหือ หมดฟิวเลยวะ หมดฟิวจะเปิดเลยวะ นะฮะ โอ้โห โคตรไม่ชอบเลยตัวซ้ำอ่ะ โอกาสเปิดแค่สามครั้งนะเว้ย ก็ยังจะเอาตัวซ้ำมาให้กู โอ้โห ไม่ชอบเลย จริงๆ มันไม่คุ้มเลยอ่ะ จะมีตัวที่ใช้งานได้สักคนไหมนะ <laughs> เท้าขวา โอ้โห ไม่ซ้ำแน่ๆแหละ เบอร์ห้าเหรอ วารานปะ นะ โอเค ราฟาเอล วาราน กองหลังฝรั่งเศส ที่สุดยอดที่สุด <laughs> ก็ที่สุดแหละนะฮะ ที่สุดเลยถ้าคู่กับรามอสนะ ถ้าสโมสรยืนคู่รามอสมันก็โอเค ถ้ายืนคู่คนอื่นนี่จบตายนะ มา เข้าทีมดีกว่า มีใครจัดเข้าทีมได้มั่ง โอ้โห วาราน นี่ไง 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 มาแล้ว นี่ไง คู่มาดริด นี่ไง มันต้องอย่างนี้นะ กองหลังมาดริดว่ะ กองหลังมาดริดว่ะ วินิซิอุสเหรอ วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสแปดห้าเองอ่ะ อืม ไว้ก่อนแล้วกันฮะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ขาดโกอ่ะทุกคน ขาดโกว่ะ โกยังเป็นอลิสันเบสเพลเยอร์อยู่เลยอ่ะ นะฮะ ตำแหน่งอื่นผมว่าโอเคแล้วนะ ถ้าเวลตันทั้งหมดเนี่ยโอเคนะ แข็งปึ๊กเลยอ่ะ นะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมวันนี้ ได้วารานมา <laughs> ได้วารานมานะผมโอเคนะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.